สวัสดีครับพบกับผมจอร์จกูขารถซิ่งนะครับผมแล้วก็พี่แปรนะอีกรอบนะครับผม <coughs> วันนี้ผมมีมิตซูบิชินะครับผม Space Wagon นะครับผมเป็นรถพ่อบ้านนะครับ แอบแรงนะครับคันนี้วางเครื่อง Evo นะครับผมวางเครื่อง Evo นะครับ เฉพาะของแต่งแล้วก็เครื่องผมว่าเกินราคารถที่ผมขายนะ ใครที่หาอยู่ครับผมกินคลีนสวยๆแบบนี้นะครับผมมาได้เลยผมคันนี้ผมเปิดขายในราคาแค่ 239,000 บาทผม 239,000 บาทนะฟังผิดนะราคานี้เลยใครมีรถต้องการแลกเทิร์นมาได้เลยผมยินดีฮะใครที่อยู่ไกลไม่มีเวลามานะผมดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้จบชอบถูกใจโอนเงินเต็มจำนวนผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านฮะอ่ะไปดูกันสำหรับรถพ่อบ้านแอบซิ่งครับผมคันนี้นะฮะ <coughs> เป็นรถสีเทาดำนะผมสีเทาดำแต่งสไตล์ clean นะสไตล์ clean สไตล์ clean มีตรงอินเตอร์ครบเลยนะตรงอินเตอร์ครบเลยท่อลงท่อเลดเดิม เรียบร้อยนะผมดูเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยฮะ เนียนเลยฝาเป็นฝาคาร์บอนนะครับสวยนะนี่ สวยเลยนะสวยเลยเห็นแดงๆข้างในไหมเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันเนาะ สวยนะผมขาฝาคาร์บอนสีสวยทั้งคันนะผมสีสวยทั้งคันเลยนะฮะ สีสวยทั้งคัน 100% ไฟตัดหมอกครบเลยแอร์เย็นขับดีนะพี่แป้นะ
โอเคเย็นเย็นฉ่ำเลย
จำเลยครับมาพร้อมกับล้อ RE 30นะฮะล้อ RE 30อันนี้ผมเบิกให้ใหม่นะผมเบิกให้ใหม่ยางเบิกใหม่นะผมนี่ขนยางอยู่ครบเลยผม ใช้ได้ยาวๆฮะใช้ยาวๆเลย นี่เบรก Brembo แท้นะครับผมเบรก Brembo แท้นะครับผม Brembo แท้หน้า4 pot นะผมหลัง2 pot จานเจิมซ้อลงซ้อล่องนะผมโช้คเป็นโช้ค RSR นะเห็นไหมแดงๆนะผม แดง ของเขิงครบนะฮะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรสเกิร์ตนะผมเนี่ยเป็นคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนนะเพียว ดู สวยแล้วผมตัวรถสวยเลย แต่งจัดทรงให้โอ้โหดูเนียนเรียบร้อยเลยฮะ ดูเลยผมใครที่หารถสวยๆเนียนๆครับมาหาแค่รถกู๊ดคาร์รถซิ่งสมหวังแน่นอนผมทุกท่านทุกคนเลยฮะ สีมันก็ออก clean นะผมว่าเป็นสีเทา clean ดูดีฮะดูผู้ดีครับผมไม่แว้นไม่แว้น นี่ก็เบรก Brembo ผมเบรกแท้นะ ปั๊มเบรกแท้ผม จานเจินครบเลยฮะ ดูขนยางผมเปลี่ยนมาไม่น่าจะวิ่งไม่ถึง100 โลผมไม่ถึงนะวิ่งสายเปลี่ยนมา เรียบร้อยผมด้วยซอกในซอกในซุ้มดำมืดนะฮะดูนะ ดูใกล้ๆเลยครับผม สปอยเลอร์หลังมีครีบฉลามนะครับมีครีบฉลาม อันนี้ก็เป็น pure carbon เหมือนกันผม pure carbon ฮะสวยเลยนะฮะดูทรงดูทรงหน่อย ทรงก่อนใส่เข้ารูปทรงเลยครับผม ทรงเลย แล้วก็ท่อเป็นท่อเลสนะผมมาตั้งแต่ head เลยนะเนี่ย ตัว head เลย ปึ๊บ เนียนเลยเนียนเลย ดูเหลี่ยมทรงดูเหลี่ยมทรงครับผม ใครหารถสวยๆอยู่ผมแนะนำนะผมเป็นรถ7ที่นั่งครับเป็นรถ7ที่นั่งครับผม รถ7ที่นั่งฮะแล้วราคานี่โอ้โห บอกเลยเบาๆเลยวันนี้เบาๆเลย รถจดทะเบียนปี 2010 นะครับ จดทะเบียนปี 2010 นี่ มี <coughs> เริ่มก็ของแต่งหน่อยดีกว่าเนาะ มีกล่องลิงก์นะนี่ กล่องใบนี้ผมว่า 60,000 50,000 ได้นะ ลิงก์ standalone นะครับนี่คนเล่นเขารู้นะ นี่คุณดูราคาของนะครับผมนี่กล่องลิงก์แล้วก็เบาะบายนะผมนี่เป็นเบาะแท้นะครับเบาะแท้ จุดนี้ผมว่าไม่มีก็น่าจะต้อง ตีไว้สัก 3-4 หมื่นก็ได้นะ กล่องไก่นี่ก็เกือบแสนแล้วนะฮะ ที่ถูกๆเลยเบาะเนี่ย ถูกๆเลยพี่แป๊ะเปิดห้องเครื่องให้หน่อยครับ ผมพาไปดูเครื่องนะผม นี่เบรก Brembo นะผม โชคเชือกข้างในฮะสีแดงฮะ239ผมช้าอดหมดแน่นอนนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มานะผมอันนี้แบ่งนะผม พอดีพี่ <coughs> เจ้าของเขา แบ่งให้ผมมาผมราคาไม่แรงฮะผมก็โอเคมาแบ่งต่อฮะ เนี่ยเครื่องเป็นเครื่องดอทนะครับผม16 วาล์วนะ มิตซูบิชิครับผม Evolution ผมเครื่องเป็นรหัส 4G63 นะครับ เฉพาะเครื่องนี่ผมว่า ตี 150,000 ก็ได้ 150,000 กล่องนี้เมื่อกี้ 5-6 หมื่น 200,000 ก็แล้วนะฮะเบาะเมื่อกี้ผมตีให้แค่ 30,000 บอนะ 200,000 เนี่ยก็เข้าร่วมเข้าไป 230,000 แล้วนะ นี่ wastegate แยกนะผม Made in USA นะไม่รู้มองเห็นนะ Made in USA wastegate แยก Header เทอร์โบครับผม กองเปลือยนะผมกองเห็ด ชุดนี้คุณว่าเท่าไหร่แล้ว เกินราคารถแล้ว เหมือนได้รถฟรีครับผม หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะหม้อน้ำมีเนียมเรียบร้อย หม้อน้ำมีเนียมเรียบร้อยครับผมนี่ มีเนียมเรียบร้อยเนี่ยแค่เครื่องอันนี้ก็นี่คือไล่กันถูกๆนะ มี oil นะผม oil เกียร์ oil เครื่องเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ แล้วรถนะผมข้างหน้าไม่มีชนนะผมรถพยายามผมคัดโครงสร้างให้ ลูกค้าก็สบายใจได้ผมให้ดู รอยสปอตรอยอาร์คจากโรงงานเดิมๆเลยนะเดิมๆเลย นี่ เก่าด้านเดิมนะผมเก่าด้านเดิมๆครับจากโรงงานนะฮะ รถไม่มีชนครับผมลูกค้าสบายใจได้ครับ ดูการค้าขายรถของเคียสกู๊ดคาร์รถซิ่งของใครที่ดูผมบ่อยๆนะก็จะ อาจจะก็จะได้ความรู้นะผมในการดูโครงสร้างรถนะฮะ ก็ดูไปด้วยกัน แชร์กันแชร์กันนะผมดูอ๋อนี่มีอะไร blow off valve แล้วผมของบิสนะฮะ ฟูฟูฟูเลยฮะตัวนี้ แน่นอนนะผม พยายาม พี่แปรมาสตาร์ทเครื่องหน่อยก็ได้พี่แปรสตาร์ทเครื่องไว้หน่อยก็ได้ สตาร์ทเครื่องให้หน่อยพี่แปรสตาร์ทเครื่อง เปิดมาข้างในพวงมาลัยโมโม่นะผม พวงมาลัยโมโม่แล้วเป็นโมโม่แท้นะพวงมาลัยโมโม่แท้ นี่กี่บาทนะตีไปไม่ให้10,000แล้วนี่ก็ล่อไป250,000แล้วนะฮะเฉพาะของเนี่ยนี่ ก็จอ ZD ครับผม เครื่องเล่นโซนี่นะฮะ นี่สบายแล้วผม นี่ วัด boost ของ GReddy ครับผมอันนี้10,000 กว่านะตัวเนี้ย ว่าผมเบิกมาใส่ Evo 9ผมอยู่ผม ดูของเขิงครบนี่เบาะเบอะนะผม นี่ไม่มีล้มนะไอ้ที่ดำๆนี่คือผมให้พี่แปรทำความสะอาดนึกว่าทำความสะอาดแล้วมันจะใสขึ้นนะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นหนังกับหนังคันทาร่านะเป็นผ้าคันทาร่าเนี่ย เบาะปลายนี่นุ่มๆเลยผมนี่นุ่มๆนะมีตัวปรับข้างในด้วยผม เบาะแท้นะผมเกินนะผมของเขิงเกินนะผมเบาะ by Z Sport Central 20นะฮะ รุ่นของเขา เนียนเลยผม ครบจบเลยครับผมจบเลยจบเลย กว้างนะข้างในกว้างเลยข้างในกว้างเลย ดูเบาะเลย กว้างเลยข้างในเบาะเบอร์สวยนะฮะ ดู เบาะเบอร์สวยเลยครับผม ผมบอกนะฮะถ้าซื้อรถที่กู๊ดคาร์ซิ่งกับผมเควัตนะฮะ อะไรไม่ดีผมทำให้หมดนะผม แต่ช่องแอร์ตรงนั้นหายไปหน่อยนึงนะ แต่ตัวอื่นครบ ตามกาลเวลา พี่แปรลองเหยียบเบรกข้างในผมชอบไอ้ตอนเหยียบเบรกมากพี่แปร ไฟมันสวยดีอ่ะ นี่ นี่ ผมชอบนะไฟแล้วเสาไฟก็มันยาวมันเป็น LED โคตรสวยเลย พี่แปรลองเบิ้ลเครื่องหน่อยก็นะ อ๋อ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะเอาเรื่อง ท่ออะไรอ๋อมีอะไรพี่แปะ อะไรไม่รู้นี่ อยู่นี่ <laughs> ค่อยไปดูนะมันของมันเยอะผมกันนี้ นี่ให้ราคาถูกๆเลยผมพี่แปะลองเบิ้ลให้หน่อยเดี๋ยวฟังอ่ะนี่เครื่องเนี่ยเครื่องสตาร์ทอยู่นะฮะ เครื่องสตาร์ทอยู่เดินเครื่องเดินเรียบๆนะผมเครื่องเดินเรียบๆเลยนะฮะ เอา อีกรอบนะ ไม่ซื้อผมเก็บไว้ใช้นะครับผมโอเคครับแค่นี้นะฮะ จัดไปจัดไปช้าอดหมดแน่นอน 099 456 2455ครับผม ขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งอยากจะดูภาพนิ่งไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ